เผยข้อมูล ราคา สี และความจุ Galaxy เอส ยี่สิบห้า Edge โมเดลฝั่งยุโรป มีราคาเริ่มต้นรุ่นรอม สองร้อยห้าสิบหก กิกอยู่ที่ สี่หมื่นสามพันเก้าร้อย บาท เรียกว่าใกล้จะเปิดตัวแล้วนะครับสำหรับ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบห้า Edge ที่ก่อนหน้านี้ได้เผยโฉมมาตั้งแต่งาน ซี อี เอส และ เอ็ม ดับเบิลยู ซี ล่าสุดทาง Android Headline ก็ได้เผยราคาความจุและสีของรุ่นนี้ออกมาในฝั่งยุโรปแล้วครับ โดยในรุ่นนี้จะมีด้วยกันทั้งหมด สาม สีคือ Titanium Ice Blue Titanium Silver และ Titanium Jet Black ซึ่งมาดูตามชื่อสีแล้ว กรอบตัวเครื่องก็จะเป็นการใช้ไทเทเนียม ไม่ใช่อลูมิเนียมตามที่เคยมีข่าวลือก่อนหน้านี้นะครับ ส่วนราคาของ Galaxy เอส ยี่สิบห้า Edge ในฝั่งยุโรปจะมีราคาเริ่มต้นอยู่ระหว่าง หนึ่งพันสองร้อย ยูโร และ หนึ่งพันสามร้อย ยูโร หรือประมาณ สี่หมื่นสามพันเก้าร้อย บาท ถึง สี่หมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย บาทครับ ในรุ่นรอม สองร้อยห้าสิบหก กิก และเริ่มต้นระหว่าง หนึ่งพันสามร้อย ยูโร และ หนึ่งพันสี่ร้อย ยูโร หรือประมาณ สี่หมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย บาท ถึง ห้าหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาท ในรุ่นรอม ห้าร้อยสิบสอง กิก โดยราคาในฝั่งยุโรปมีราคาที่สูงกว่าในภูมิภาคอื่นๆ เพราะมีค่าภาษีและอื่นๆที่สูงมากครับ ซึ่งถ้าดูในฝั่งของสหรัฐคาดว่าจะมีราคาเท่าๆกับ Galaxy เอส ยี่สิบห้า Plus ที่มีราคาเริ่มต้น เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สามหมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาทครับ